สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BoonNews ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า เทคนิคการเข้าถึงธรรม ถ้าทั้งวันทั้งคืน ให้มีอารมณ์ดี อารมณ์สบายตลอดเวลา ก็จะทำให้ง่ายต่อการฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ อารมณ์ดี อารมณ์สบาย เป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับผู้ที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร หวังจะทำพระนิพพานให้แจ้ง ต้องหมั่นสอนตัวเองให้ได้ทุกวัน ให้ได้ทั้งวัน สิ่งอะไรที่เป็นบาปอกุศล เราก็เพียรละ ลดเลิก สิ่งอะไรที่เป็นกุศล ก็เพียรทำให้มันเจริญ นึกถึงบุญ นึกถึงความดี ความบริสุทธิ์ของเรา เราก็จะทำใจให้ใสๆ ให้ละเอียด นึกบ่อยๆ ความใสจะมาเอง แล้วก็จะเพิ่มพูนความใสทวีขึ้นไปเรื่อยๆ ใจก็จะยิ่งมีปิติ มีความสุข จะเป็นหนึ่ง เป็นเอกัคคตา มีอารมณ์เป็นหนึ่ง เป็นกลาง บริสุทธิ์ แล้วก็มีความสุขเกิดขึ้น ถ้ารักจะไปนิพพาน จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะต้องทำอย่างที่กล่าวมาแล้ว ค่ะ คุณผู้ชมคะ และข่าวแรกของวันนี้นะคะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีตักบาตรพระใหม่ โครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม ครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ณ มหารัตนวิหารโคสิบเอ็ด วัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ โครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยมีพ่อ แม่ ผู้ปกครองและสาธุชน มาร่วมตักบาตรพระใหม่เป็นจำนวนมาก ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิติกิติยาโนเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และตักบาตรแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการตักบาตรฉลองพระใหม่ในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปกครองญาติมิตร รวมทั้งพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญ ได้สั่งสมบุญใหญ่กับพระภิกษุบวชใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของชาวพุทธในการตักบาตรร่วมกัน เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองที่บุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวช ก็ต่างปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรพระลูกชาย ได้เห็นบุตรหลานบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระภิกษุผู้บวชใหม่ทุกรูป ที่อุทิศตนมาบวชเพื่อเป็นอายุพระพุทธศาสนา และเป็นเนื้อนาบุญให้แก่พุทธศาสนิกชนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมบุญนะคะเป็นประธานตักบาตรในวันนี้นะคะเป็นบุญที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่มากๆนะคะสำหรับผู้ที่มีบุญนะคะได้มาบวชในโครงการนี้นะคะซึ่งโครงการเนี่ยมีในหนึ่งปีก็มีหลายๆโครงการนะคะแต่ว่าโครงการบูชาธรรมหลวงปู่เนี่ยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นการ น้อมกตัญญูบูชานะคะคุณครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายคือต้องบอกว่าถ้าไม่มีหลวงปู่นะคะไม่มีหลวงพ่อไม่มีคุณยายนะคะก็จะไม่มีวัดพระธรรมกายในวันนี้แล้วก็จะไม่มีพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรานะคะแล้วก็อาจจะไม่มีพวกเราที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญสร้างบารมีในวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็ปลื้มใจนะคะที่เห็นผู้มีบุญทุกท่านนะคะมาร่วมกันตักบาตรนะคะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นสิริมงคลกับตัวเราเองตลอดไปค่ะคือต้องบอกว่าทุกคนต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะที่จะสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะคือชีวิตของคนเราอาจจะสั้นนะคะแต่ว่าอายุพระพุทธศาสนานะคะหรือว่าวิชาธรรมกายนะคะที่จะขยายไปทั่วโลกเนี่ยจะต้องอยู่คู่คู่โลกไปอีกยาวนานนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวต่อมานะคะเป็นข่าวของผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย นิสิตปริญญาเอกสันติศึกษารุ่นที่ห้าค่ะได้เข้ารับรางวัลงานวิจัยดีเด่นด้านปัญญาภาพแสงสว่างแห่งปัญญาเพื่อสังคมในหัวข้ออนาคตภาพการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ค่ะทางวัดพระธรรมกายยังได้เปิดบูธเชิญชวนร่วมกิจกรรมสมาธิเพื่อสันติภาพโลกในงานวันสันติภาพสากลค่ะ หลักสูตรสันติศึกษาทั้งภาคไทยและภาคอินเตอร์ วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และภาคีเครือข่ายด้านสันติศึกษาจากทั่วประเทศ พร้อมด้วยองค์กรภาคี สี่สิบ กว่าองค์กร ได้จัดกิจกรรมเนื่องในงานวันสันติภาพสากลภายใต้หัวข้อ สันติภาพทุกลมหายใจสัมผัสได้ในชีวิตและสังคม ณ หอประชุมใหญ่ มวก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวัชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งได้มอบรางวัล ลมหายใจแห่งสันติภาพ รางวัลองค์กรขับเคลื่อนสันติภาพในชุมชนดีเด่น รางวัลศิษย์เก่าสันติศึกษาดีเด่น รางวัลผลงานวิจัยสันติศึกษา ดีเด่น
Organization Award.
โล่เชิดชูเกียรติผู้ให้การสนับสนุนหลักสูตรสันติศึกษา
And next, และ
โล่เชิดชูเกียรติองค์กรด้านสันติภาพโลก
พนักงาน พระสอนศิลคำพระสอนศิลคำ
และโล่เชิดชู เกียรติองค์กร
United Nations in Thailand Awards,
บุคคลด้านสันติภาพโลก
please quietly like a
ซึ่งในงานนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
supporter.
นิสิตปริญญาเอกสันติศึกษารุ่นที่ห้า ได้เข้ารับรางวัลงานวิจัยดีเด่นด้านปัญญาภาพ
วัดเน็ก
แสงสว่างแห่งปัญญาเพื่อสังคมในหัวข้อ
จิตอาสา
อนาคตภาพการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน
สันติภาพ ภาพโลก
นอกจากนี้ภายในงาน
So
ยังมีการปาฐกถาพิเศษเรื่อง
receive.
สันติภาพทุกลมหายใจสร้างชุมชนและสังคมไว้ให้ร่มเย็น โดยพระเมธีวชิโรดม พระสงฆ์ต้นแบบด้านการสร้างสันติภาพ และบรรยายพิเศษเรื่อง สันติภาพทุกลมหายใจ คุณธรรมสัมผัสได้ โลกร่มเย็น ปาฐกถาพิเศษโดย สี่ องค์กรหลักจากองค์กรสหประชาชาติ มูลนิธิพุทธมาเมตตา และ เอส ซี จี Move ศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่อง Action for Peace Our Ambition for Global Goals ทั้งนี้ยังมีการสัมมนาวิชาการภายใต้หัวข้อเรื่อง สันติภาพทุกลมหายใจ สัมผัสได้ในชีวิตและสังคม และ Peace Speech ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ กับนักวิชาการด้านสันติภาพและผลงานวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ภายใต้สันตินวัตกรรม โดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกายร่วมสัมมนาด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดบูธนิทรรศการผลงานเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในระดับชุมชน องค์กร สังคม ประเทศมากกว่า สี่สิบ องค์กร และในบูธของวัดพระธรรมกายบูธที่ ยี่สิบหก มีกิจกรรมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก หนึ่งล้านคน โดยได้เชิญชวนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ร่วมนั่งสมาธิ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้เกิดสันติภาพโลก และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย หนึ่งล้านคน สร้างสถิติโลกกับ Guinness World Records ซึ่งสามารถร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชันฟอร์พีซ ดอท เน็ต ค่ะ โดยผู้เข้าร่วม โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะได้รับเกียรติบัตรด้วยค่ะ
ในวันนี้หลวงพี่ก็ได้มารับรางวัลงานวิจัยดีเด่นในหัวข้อการอนาคตภาพการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน เป็นหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตทางด้านสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรวมทั้งวัดพระธรรมกายก็ได้ร่วมกันจัดบูธ World Peace Through Inner Peace เพื่อส่งเสริมการนั่งสมาธิการเจริญสติสมาธิปัญญาและก็เชิญชวนผู้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมสมาธิเพื่อสันติภาพโลกร่วมกับ Guinness World Record ให้ได้หนึ่งล้านรายชื่อ ก็ได้รับความสนใจ จากผู้ร่วมงานได้มาลงชื่อและรับเกียรติบัตรอย่างเนืองแน่นตลอดงานสำหรับเนื้อหางานวิจัยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยอนาคตถึงเหตุปัจจัยและองค์ประกอบที่จะทำให้องค์กรพุทธนานาชาติสามารถขับเคลื่อนงานเผยแผ่ไปได้ทั่วโลกซึ่ง ได้นำเสนอเป็นฉากทัศน์แปดฉากทัศน์ที่ ถ้าทุกองค์กรสามารถขับเคลื่อนได้ตามแปดฉากทัศน์นี้ก็สามารถทำให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาสามารถประสบความสำเร็จไปได้ได้แก่การมีวิสัยทัศน์เชิงรุก การมีสันติสุขภายในการมีจิตวิญญาณในการเผยแผ่การมี ไอ ที ที่ทันสมัยการมีองค์กรที่มีการปรับตัว รวมทั้งการทำงานเครือข่ายและที่สำคัญก็คือให้มีพลวัตในการขับเคลื่อนและสุดท้ายก็คือการขับเคลื่อนด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ถ้าทุกองค์กรสามารถมีทั้ง แปดฉากทัศน์นี้ได้ก็สามารถทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในปัจจุบันและอนาคตประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมคะและทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามร่วมกับมูลนิธิธรรมกายค่ะได้จัดประชุมชี้แจงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ร่วมกับมูลนิธิธรรมกาย จัดประชุมชี้แจงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยในครั้งนี้เป็นการรับฟังชี้แจงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาจากวิทยากร และแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็น และฟังการบรรยายพิเศษของหลวงพ่อทัตตชีโว ในเรื่องของบทฝึกสติสัมปชัญญะผ่านกิจวัตรประจำวัน เพื่อนำไปปรับใช้ในการเรียน การสอนหลักสูตร ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ทั้งนี้รองศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นางทุเรียน ปุ่นพิทักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ได้เข้าร่วมรับประชุมรับฟังชี้แจงการปรับปรุงหลักสูตรโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับทางพระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยค่ะได้จัดอบรมศีลธรรมแก่นักเรียนโรงเรียนผาสามยอดวิทยาคมจังหวัดเลยค่ะ น้องๆนักเรียนโรงเรียนผาสามยอดวิทยาคมจังหวัดเลยได้เข้ารับการอบรมศีลธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยให้การอบรมในครั้งนี้ค่ะ โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนทุกคนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อทำใจให้สงบนิ่งพร้อมทั้งพร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทีมงานได้ให้การอบรมค่ะก่อนที่น้องๆจะได้ฝึกพัฒนาบุคลิกภาพผ่านวัฒนธรรมชาวพุทธทั้งการลุกการนั่งการกราบและการไหว้พร้อมทั้งแข่งขันเพื่อหาทีมที่ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องพร้อมเพรียงกันมากที่สุด นอกจากนี้คณะครูและนักเรียนทุกคนยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานความดีสากลประกอบด้วยฐานห้องน้ำฐานห้องนอนฐานปัดกวาดเช็ดถูซึ่งน้องๆนักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับทุกฐานกิจกรรมเป็นอย่างดีทั้งนี้ยังได้ให้นักเรียนสรุปกิจกรรมที่ได้ในแต่ละฐานด้วยค่ะ ส่วนในช่วงค่ำยังได้ร่วมกิจกรรมจุดเทียนใจ พร้อมทั้งรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ และก่อนที่จะจบโครงการ พระอาจารย์ยังได้ให้นักเรียนทุกคนค่ะ ได้เขียนสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการอบรม เพื่อเป็นการทบทวน และให้น้องๆได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู ต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อเด็กๆได้เข้ารับการอบรมแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนท่าทองพิทยาคมค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลก ได้ร่วมนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก และส่งชื่อร่วมสร้างสถิติโลก หนึ่งล้านคน กับ Guinness World Record ค่ะ สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่เชิญชวนนักเรียนร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิในโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ณ โรงเรียนท่าทองพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก นำโดยท่านรองผู้อำนวยการลัคนาพระโมท กัลยาณมิตร อาจารย์ละเมียศรีไตรรัตน์ และกัลยาณมิตรอาจารย์วันธนาภารังกูล ได้เชิญชวนนักเรียนและคณะครู รวมใจทำสมาธิ หนึ่งล้านคน เพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ซึ่งจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี คณะครูและนักเรียนทุกคนได้ร่วมกันนั่งสมาธิด้วยความพร้อมเพรียงกันและมีความสุข นับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์อันงดงาม และสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอก ด้วยการร่วมกันนั่งสมาธิค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนได้จัดปฏิบัติธรรมณเมืองโอเบอร์เฮาเซนประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ คณะสงฆ์วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนได้รับกิจนิมนต์ที่ร้านโพทอง เมืองโอเบอร์เฮาเซนประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณา และกัลยาณมิตรยัสมินบริงเคิร์ดได้เชิญชวนเพื่อนกัลยาณมิตรมาสังสมบุญร่วมกันที่ร้าน ซึ่งได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นในเมืองโอเบอร์เฮาเซนมาร่วมบุญในครั้งนี้กว่า เจ็ดสิบ ท่านค่ะ ซึ่งกัลยาณมิตรอเล็กซานเดอร์บริงเคิร์ดได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แนะนำการฝึกฝนตนเองด้วยการทำทาน รักษาศีล และนั่งสมาธิ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรยัสมิน กัลยาณมิตรอเล็กซานเดอร์ และกัลยาณมิตรสุวรรณาบริงเคิร์ดเป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ ต่อมาทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่บริเวณหน้าร้าน ในการนี้เจ้าของร้านและตัวแทนสาธุชนก็ได้น้อมนำภัตตาหารถวายแด่คณะพระภิกษุด้วยใจที่เบิกบานบันเทิงในบุญ จากนั้นพระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมัน ทั้งยังได้แสดงธรรมเรื่องเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านให้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางด้านวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะก็ได้จัดปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นค่ะณวัดพุทธเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ชาวท้องถิ่นได้ให้ความสนใจมาร่วมปฏิบัติธรรมโดยได้รับความเมตตาจากพระรัฐศาสตร์ชยยันโทและพระธนพลโชติยาโนได้นำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องการแก้ความกังวล จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกันซึ่งทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีนั่งแล้วรู้สึกนิ่งเบาสบายเข้าถึงความสงบภายใน ซึ่งวัดพุทธเคปทาวน์โดยคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านต่างมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะสู่ใจของชาวท้องถิ่นจึงได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่นเพื่อมุ่งเน้นการสร้างบุคลากรพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาอาสาสมัครเจ้าภาพชาวท้องถิ่นเพื่อมาเป็นกำลังหลักในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาณเมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดกิจกรรม Mindful Relaxation Meditation สำหรับชาวท้องถิ่นครั้งที่เจ็ดค่ะ สำหรับกิจกรรมเริ่มต้นโดยอาสาสมัครได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งยังได้แนะนำกิจกรรมที่ทุกท่านจะได้เข้าร่วมกันจากนั้นเป็นการยืดเส้นผ่อนคลายปรับร่างกายให้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมก่อนที่พระอาจารย์วันเฉลิมสมวังโส จะได้แนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสมาธิและได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมร่วมกัน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่นได้ถามตอบปัญหาและแบ่งปันประสบการณ์จากการนั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านค่ะก็ต่างมีความสุขและเบิกบานใจที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมกิจกรรมอีกในครั้งต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว พิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรวราพรแสงเพชรและครอบครัวกัลยาณมิตรพงธาดาพรหมาแบนและครอบครัวพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรดาวันกัลยาณมิตรทวีศักดิ์วงแหวนแก้ว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยำมี่ไทย ในการนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ธีรพงศ์ธีริสโรด้วยค่ะ จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงห้าอันดับสี่นครหลวงหกอันดับห้านครหลวงสิบเจ็ดอันดับหกนครหลวงเก้าอันดับเจ็ดนครหลวงสิบสองอันดับแปดนครหลวงสิบหกอันดับเก้าแก้วภูธรแปดและอันดับสิบนครหลวงสิบเอ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานีอันดับสองจังหวัดอ่างทองอันดับสามจังหวัดปทุมธานีอันดับสี่จังหวัดอำนาจเจริญอันดับห้าจังหวัดยโสธรอันดับหกจังหวัดมหาสารคามอันดับเจ็ดจังหวัดสกลนครอันดับแปดจังหวัดกาฬสินธุ์อันดับเก้าจังหวัดหนองคายและอันดับสิบจังหวัดลำพูนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสร้างมหากาลทานพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศโดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่สองวันพุธที่แปดพฤศจิกายนได้แก่ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนได้แก่วัดทุ่งเจริญธรรมจังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนได้แก่ วัดกิ่วลมจังหวัดเชียงใหม่ วัดบ้านขุนจังหวัดเชียงใหม่ วัดวังกองจังหวัดเชียงใหม่ธุดงคสถานพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก วัดถ้ำเขาวงจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราดจังหวัดตราด ศูนย์อบรมเยาวชนเถินเทิดธรรมจังหวัดลำปาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองระนองจังหวัดระนอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ธุดงคสถานทรงธรรมกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร วันอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนได้แก่วัดเมืองคงจังหวัดศรีสะเกษ ธุดงคสถานจันทบุระจังหวัดจันทบุรี วัดแม่สนามจังหวัดเชียงใหม่วัดห้วยตองสักจังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์อบรมเยาวชนดอยโมคคัลลานะจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายจังหวัดเชียงราย ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางจังหวัดลำปาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้าจังหวัดตาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ธุดงคสถานหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธารามจังหวัดราชบุรี ธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองจังหวัดระยอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมแพจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพู ธุดงคสถานเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ธุดงคสถานแก้วอุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม
และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะและเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า นัตถิพาเลสหายตาความเป็นสหายไม่มีในคนพาลสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ